องนี่แหละ เพราะอวิชชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้เรามีวิญญาณ วิญญาณทำให้เรามีนามมีรูป มีผัวมีเมีย มีมึงทีกูทีนั่นเอง มีนามมีรูป นามรูปก็มีสลายนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ สรณะก็มีผัสสะคือการกระทบ กระทบก็มีเวทนา มีสุขมีทุกข์มีเฉยๆนั่นเอง นี่มีเวทนา เวทนาก็จะมีตัณหา ตัณหาก็มีอุปาทานความยึดไว้ อุปาทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา มีมรณะโสกปริเทวะปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรู้จักการเกิดของปฏิจจสมุปบาท สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ทำคำสั่งสอนที่ละ ท่านเป็นสายดับแต่เรายังเป็นสายเกิดนั่นเอง แต่เราจะเกิดในที่ดี